มาทางนี้นะจ๊ะ
เข้าแถว
ขอเร็วหน่อยนะคะพรุ่งนี้เช้านะไปสองรอบ
ครับ มาเต็ม ครับ ครับ
ที่ไปดูมามือเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
โอ้โห
เอาเลยครับถ่ายเลยครับ เฮ้ยของครับน่ารักว่ะ
เอาไม่ดี
เออเออ จ้ะ ยังไม่ถึงวันเกิด
ไม่ใช่ให้พี่กันหนูพูด
เออรู้แล้ว
แบบนิดเดียว
Happy Birthday นะครับน้องมาร์คนะครับขอให้มีความสุขมากนะจ๊ะแล้วก็เป็นเด็กดีนะครับจะได้ โตมาหล่อๆเหมือนกัน Happy Birthday ครับ
โอ้โห เราหล่อพี่กัน พี่กัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่ทันตียังทัน ตียังทัน
ครับ